ผอคะวันภาษาไทยผอแต่งชุดไทยไหมคะ
โอ้ไม่ไม่สะดวกเลยค่ะคุณครูคะชุดยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
ครูสร้อยคะวันภาษาไทยครูสร้อยจะแต่งตัวเป็นอะไรคะ
อ๋อไม่แต่งค่ะไม่ถนัดเลยค่ะเรื่องแบบนี้
คุณนกขาไม่ทราบว่าวันภาษาไทยคุณนกมีชุดใส่แล้วหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
โอเคค่ะ
พี่เกดคะวันภาษาไทยแต่งตัวเป็นอะไรดีคะ
อ๋อไม่แต่งค่ะยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ
อ๋อเอาครูเตยคะวันภาษาไทยแต่งตัวเป็นอะไรคะ
ไม่แต่งค่ะยังไม่มีเสื้อผ้าเลยค่ะ
ครูแพรคะวันภาษาไทยแต่งตัวเป็นอะไรคะ
อ๋อไม่แต่งค่ะยังไม่มีชุดเลยค่ะ
วันภาษาไทยคุณครูจะแต่งชุดอะไรคะ
ยังไม่มีชุดเลยค่ะ
วันภาษาไทยแต่งชุดไทยไหมคะ
ไม่แต่งอ่ะไม่มีเวลาเลย
คุณน้องคะไม่ทราบว่าวันภาษาไทยคุณน้องมีชุดหรือยังคะ
ไม่มีเลยค่ะคงแต่งเบาๆอ่ะไม่แต่งเยอะหรอกพี่
อ่าโอเคค่ะ คุณน้องค่ะไม่ทราบว่าวันภาษาไทยคุณน้องมีชุดใส่หรือยังคะ
อ๋อหนูไม่แต่งค่ะพี่
อ๋อโอเคค่ะ
วันภาษาไทยแต่งชุดไหมคะ
ไม่แต่งค่ะไม่มีชุดค่ะ
คุณครูใหม่คะวันภาษาไทยแต่งชุดไทยไหมคะ
อ๋อไม่ได้แต่งค่ะ
น้องแตมคะวันภาษาไทยแต่งชุดไทยไหมคะ
ไม่แต่งค่ะไม่มีเวลาเตรียมชุดเลยค่ะ
วันภาษาไทยแต่งชุดไหมคะ
อ๋อยังไม่ว่างเลยหนูงานที่เต็มเลยเนี่ยไม่แต่งหรอก
ครูอ๋อคะวันภาษาไทยแต่งชุดไทยไหมคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
วันภาษาไทยแต่งชุดอะไรคะ
ยังไม่คิดอะไรเลยยังคิดไม่ออกอะแล้วมีคนอื่นได้แนวว่าไงบ้างคะ
วันภาษาไทยแต่งอะไรคะ
โอ้ยไม่มีเวลาหรอกค่ะต้องเตรียมเอกสารมากมายยังไม่มีเวลาไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ว่าไงคะครูหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยวันภาษาไทยแต่งชุดอะไรคะ
ผมยังคิดไม่ออกทำไมเกณฑ์ขึ้นตอนนี้ปวดหัวมากเลยค่ะ
ครูโอครูโอพรุ่งนี้งานภาษาไทยอ่ะใส่ชุดอะไรอ่ะ
อืมยังไม่มีเลยอ่ะว่าจะแต่งเบา
ๆโอเคแต่งเบาๆนะ
โอเค ครูมาลีวันภาษาไทยมีชุดใส่แล้วหรือยังคะ
ไม่แต่งไม่แต่งค่ะ อยู่งานสถานที่เนอะใส่กางเกงขายาวเสื้อพละพอแล้วไม่แต่ง
โอเค